ซีอยาก eat ราดหน้าใช่ป่ะ แล้วก็คอลลินไม่เคย แล้วก็เลยคิดว่าจะให้คอลลินเป็นคนทำซีไม่บอกอะไรเลยว่าทำยังไง
Labna.
ไม่ใช่ลาบหน้า ราดหน้า
Ladna. <laughs>
นางหยิบอันนี้มา มาใส่ราดหน้า ฉันจะกินยังไงนี่ นางนางใส่นางใส่หมู ที่หมักอยู่ ลงไปในหม้อ ที่มีน้ำมัน ทุกคน
Try the noodles again.
พี่สาวแล้วดูเส้นราดหน้าดิ กรอบไม่ไหว กินคำแรกติดใจ คำต่อไปติดคอเวอร์ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับคุณซีกับช่องคุณซีสะใภ้เมกันเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เป็นวันหยุดยาวเป็น long weekend แล้วซีก็เลยอยากจะ eat ราดหน้าขึ้นมา คิดอะไรสนุกสนุกทำกันกับคอลลินนะครับ ก็คือซีอยาก eat ราดหน้าใช่ป่ะ แล้วก็คอลลินไม่เคย eat แล้วก็เลยคิดว่าจะให้คอลลินเป็นคนทำซีไม่บอกอะไรเลยว่าทำยังไงซื้ออะไรบ้างใส่อะไรบ้าง แค่ให้ดูรูป แล้วก็ซีให้เขาไปถามพี่ที่เป็นเชฟที่ร้านถามแบบทำยังไงอะไรยังไงแต่ไม่ให้เปิดแบบว่าขั้นตอนนะว่าทำยังไง ไม่ให้เปิดไม่ให้คนเน็ตอะว่าทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าให้ไปถามพี่เขาแล้วแล้วนางก็แบบจำจำมาว่าต้องใส่อะไรบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยตอนนี้กำลังที่อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วกำลังจะออกไปซูเปอร์มาร์เก็ต Asian กัน แล้วก็จะไปซื้อวัตถุดิบมาทำราดหน้ากันนะครับ Yeah, we have no egg. Hi, chef.
Sawadee krap.
Yeah, did you check everything?
So far, we have to go buy tender pork, Chinese broccoli, garlic, cornstarch, a thick soy sauce, and one egg.
Just one egg.
Just one egg. I mean, we'll buy more because you can't just buy one egg, but.
ตอนนี้นางก็เช็คแล้วว่าที่บ้านมีอะไรอยู่บ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้ออะไรมาบ้างนะฮะ เนี่ยอุปกรณ์เครื่องปรุงที่บ้านเรามีอย่างนี้นี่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 
Look at my sous chef. Sous chef, head chef.
Kisses, and I might be addicted. Oh, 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 I can't have just one. No, you make my
ถึงแล้วนะครับทุกคน Asian Supermarket แล้วก็นางก็ list มาแล้วว่านางจะซื้ออะไรบ้างนะกำลังเดินไปนะครับ Are you excited?
Uh, yeah, I get to look like a terrible chef on the internet. It's gonna be great. <laughs> Making up a recipe I've never cooked. Woo!
Pork over there.
Oh, maybe that's pork belly. Pork belly for stew could work. Pork butt.
Pork loin, right? You want?
Um, that's not really what I had in... Actually, yeah, no, that is exactly what I was.
Garlic.
I just wanna eat.
Just tofu for you?
Yeah. Grilled tofu, I like it. <laughs>
Do you like yours with carrots? I wasn't gonna do it with carrots. Probably not carrots. All right, we'll stick with Chinese broccoli. Now we need cornstarch, a thick soy sauce, and eggs. I wish we had less eggs. We don't need this many eggs. Will you use the eggs after this?
Maybe.
These are four eggs, but they're duck eggs.
No, that's
<laughs> Eggs. Okay, well then, use that.
I'm not allowed to tell you. ทุกคนเมื่อกี้นางเกือบจะไปหยิบไข่เค็มเว้ย <laughs> เกือบจะได้กินราดหน้าไข่เค็ม Baby, do you know what's the name of the menu that you're gonna cook?
Lobna.
ไม่ใช่ลาบหน้า ราดหน้า
Ladna. <laughs>
<laughs> ไม่ใช่ลาบหน้านางเคยกินลาบไงแล้วนางก็เลยพูดว่าลาบลาบหน้า <laughs> ตอนนี้นางกำลังหาซื้อซีอิ๊วดำอยู่นะทุกคน นางจะหาได้ไหม นี่จะไม่บอกนางเด้อว่าจะใช่หรือเปล่า เอาไปหยิบอะไรแล้วทีนี้เออ
I'm gonna buy some soybean paste. I think that's gonna flavor it well. I don't know what that face is. I don't like it.
นางหยิบอันนี้มา มาใส่ราดหน้า ฉันจะกินยังไงนี่ หยิบเส้นเล็กแล้วหนึ่ง เอาแล้ว Babe, that the same as the house.
Is it? So don't get that one. <laughs> Like this? It is?
I don't know. นี่จะไม่บอกว่าเอาเส้นไหนนะทุกคนให้นางหยิบมา But you remember, right? If you cook, we have to eat.
<laughs>
I'm not gonna tell you. <laughs>
Yeah, like this. I think this is what. <laughs> Oh! This is what we're gonna do. I don't know what we're doing. It's uh, rice flour water with sticks into water. Okay.
ได้แล้วเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วหนึ่ง นางบอกว่านางอยากได้อันนี้อีกหนึ่งอย่างคืออะไร อืม ก็คือแป้งข้าวโพด โอเค ไปหาที่ไหนล่ะ ได้แล้วทุกคนแป้งข้าวโพด
Okay. We're good. My bossy boyfriend.
ราดหน้าเกาหลีกัน อ๋อ Korean hot dog popcorn chicken
Mm.
ซื้อของเสร็จแล้วนะครับทุกคนนี่ใบเสร็จห้าสิบกว่าเหรียญห้าสิบเอ็ดเหรียญก็ประมาณพันห้าร้อยกว่าบาทนะครับ อืมก็โอเค สนุกดี <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ซื้อทำไมเขาไม่ซื้อเต้าเจี้ยวทำไมไม่หยิบเต้าเจี้ยวหยิบซอสเกาหลีมาทำไม <laughs> รอดูนะครับ
All right, step one.
We're gonna soak the noodles. Then while we soak the noodles, we're going to um, rub the pork with cornstarch and other flavors. Then once the noodles are soaked, we're going to
Throw them in a very hot pan until they're just a little bit crispy. And we're gonna take them out. And then we're gonna take, is that good?
อือหือโอเค <laughs> รอดูนะทุกคน เมื่อกี้ถามนางว่าเธอจะทำยังไง มีขั้นตอนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนางบอกว่า ฉันจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ โอเค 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 รอดูกัน อันดับแรกนางบอกว่านางจะแช่เส้นก่อนนะทุกคน <laughs> แช่เส้นก่อน สิบห้า นาทีจ้า อ่า เชฟต่อไปยังไงก่อน ก็ what next
Slice Chinese lettuce.
จะหั่นผักจ้า ดูเทคนิคของเชฟ วิธีการล้างผักจ้า no
No, what do you call it?
Chinese broccoli
Yes.
คะน้า
Kana.
วิธีการหั่นผักของเชฟ โอเค
Hmm.
ขนมคะน้าก็หนาขนาดนี้ก็ไม่ทุบไม่อะไรให้หนูเลยแม่ เอาสิจะกัดยังไงล่ะทีเนี้ย เชฟ what's next step?
Very hot water, and mix it with this, and then put the pork in it, and then cover the marinated pork with cornstarch, and then set it aside.
นางกำลังจะทำอะไรทุกคน งงเหมือนกันนะนี่ ต้มน้ำร้อนแล้วก็ใส่ผงคนอร์ คืออะไรนางกำลังจะทำอะไรทุกคน คืออะไรเนี่ย ทำทำไมเนี่ย <laughs> I'm not gonna tell you.
The box said to use two teaspoons. You think you're smarter than the box? He's probably smarter than the box. I'm trying my best!
มาดูเส้นที่แช่ไว้นะครับ แช่เส้นไว้ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อเส้นนะ อันนี้ <laughs> What you gonna do with um noodle?
Uh, we take them out, we pat them dry, then we're gonna fill this with really hot oil, and we're gonna throw the noodles in the hot oil until they get a little bit crispy, and then we're gonna take them out.
อืม จะเอาเส้นลงไปทอดกับน้ำมันร้อนๆ ให้เส้นกรอบว่างั้นวะ เอาแล้วขั้นตอนของการหั่นหมู โอ้ เฮ้ยนาฬิกาดังพอดีเลย สิบห้า นาทีแล้ว จะสุกไหมล่ะนี่ชิ้นใหญ่ขนาดนี้นี่ทุกคน อ่ะ ชิ้นเท่าบ้าน เอาเอาใส่ลงไป ใส่ลงไปในน้ำ ใส่ลงไปในน้ำที่ใส่รสดีแล้วก็ขยำขยำอย่างนี้นะครับทุกคน และนี่ก็คือการหมักหมูของเชฟคอลลินนะครับ ใช้ได้ไหมเนี่ยทุกคนใช้ได้ไหม What you gonna do with this garlic?
Extra soy sauce and the soy paste and the fish sauce.
ทุกคน ตอนนี้คือไม่ติดอะไรเลย ถึงขั้นตอนนี้คือติดอย่างเดียวคือเนี่ย หมักหมู <laughs> ละลายคนอในน้ำแล้วก็หมัก อืมมันจะเข้าเนื้อไหมล่ะ แล้ว แล้วหมูก็คือชิ้นเท่าฝาบ้าน <laughs> Dying to eat your cook.
We're gonna find out.
เอาแล้วทุกคน หมูกิโลกว่าใส่ไข่ฟองเดียว เอาแล้ว ทุกคนนี่ถามแล้วนะว่า ใส่ไข่ฟองเดียวเหรอ นางก็บอก อืม ไข่ฟองเดียว <laughs> มันไม่น่าจะเป็นอาหารจานที่แบบเน้นไข่นางบอกงี้ เอาสิเอาแล้วราดหน้าราดหน้าเอาแล้ว ใส่ไข่ฟองเดียว หมูกิโลหนึ่ง ทุกคนครับ ต่อไปเขาบอกว่าเขาจะเอา noodle ใส่ไปทอด <laughs> รอดไหมเนี่ย
I said it was hot. <laughs>
<laughs>
It's <laughs> it said to get it really crispy.
ทุกคนตอนนี้คือเส้นกรอบไม่ไหวแล้ว เส้นจับตัวเป็นก้อน <laughs> Babe, are you sure this is this is correct way that cook ราดหน้า
I mean, I thought it was. <laughs> It doesn't seem to be going to plan, but um, we're gonna figure it out. And I'm gonna eat it, even if you're not gonna eat it. What?
โอเค เอา นางนางใส่นางใส่หมูที่หมักอยู่ลงไปในหม้อ ที่มีน้ำมันทุกคน
See, it's fine. Everything's fine.
โอเค ต่อไปใส่ไข่ โอเค ไม่มีเบสน้ำทรงน้ำซุปอะไรเลย น้ำมันลู <laughs> อ่าใส่ไข่เสร็จใส่กระเทียม โอเค ตอนนี้หน้าตาราดหน้าเป็นอย่างนี้นะจ๊ะทุกคน เปิดเชฟเชฟเปิดขวดไม่เป็นหนึ่งโอเค โอเคซีอิ๊วดำลิตรหนึ่ง อืม look yummy
<laughs> Okay, it actually doesn't look bad right now.
โอเค look yummy
Okay. Add the fish sauce.
โอเค น้ำปลาเข้าอีกหนึ่ง โอเค น้ำปลาสามหยด ซีอิ๊วดำลิตรหนึ่ง
A little bit of sugar.
อา sugar โอเค น้ำตาล อ่า น้ำตาลสามเม็ดสี่เม็ดเนาะพี่สาว เออ ตอนนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โห จะอีทได้ไหมเนี่ย พี่สาว <laughs> แล้วดูเส้นราดหน้า ดูเส้นราดหน้า
So, so I think I'm gonna need to try the noodles again.
พี่สาวแล้วดูเส้นราดหน้าดิ กรอบไม่ไหว กินคำแรกติดใจ คำต่อไปติดคอเวอร์
So we're gonna throw these out.
ไม่ไหวแล้วทุกพี่สาวทิ้งแล้วหนึ่ง <laughs> ทิ้งเส้นแล้วหนึ่ง How do you feel ครับเชฟ
Um, not great, <laughs> but okay. Feel okay. So I'm thinking I'm gonna take the meat out and let the gravy cook down, because it's supposed to be like a gravy, and right now it's still just a liquid, but I don't want the meat to overcook. What do you think, Sous Chef C?
I have no comment. I cannot tell you.
Let's try this.
เอาแล้วทุกคน สูตรไหนทีนี้ตักหมูออก สูตรสูตรไหน ราดหน้าที่ไหน ราดหน้าสูตรไหนตักหมูออกก่อน แล้วก็บอกว่าจะคลุกแต่ <laughs> คลุกแต่น้ำ <laughs> Do you think this soup is enough for two people? For us?
Mm, maybe not. Maybe I should add more. Should I add more?
น้ำน้อยมากทุกคนจะกินยังไงเนี่ย นี่ยังไม่ได้ใส่แป้งข้าวโพดเลยนะ ใส่ผักเข้าไปแล้วหนึ่ง อืม อืม ใหญ่ขนาดเนี้ยไม่ต้องหั่นก็ได้มั้ง เอาลงมาทั้งต้นเลย <laughs> ทุกคนครับตอนนี้เชฟเปลี่ยนแผนนะครับ เปลี่ยนแผนจากการทอดทอดเส้นไม่ไหว เส้นกรอบไม่ไหว เส้นใหญ่มาก กลายเป็นแบบว่าจะลวกเส้นธรรมดานะฮะ นี่ครับกำลังต้มน้ำอยู่ ต้มน้ำกำลังจะลวกเส้นธรรมดา เชฟบอกไม่ไหวแล้วอ่ะ ฉันทำยังไงดี นี่ตอบไม่ได้ห้ามบอก นี่เป็นเกมนะครับ เป็น challenging จะไม่บอกนะครับว่าต้องทำยังไง How do you feel?
Mad at sea.
<laughs> เอาแล้วทุกคนราดหน้าที่ฉันใฝ่ฝัน ตอนนี้กลายเป็นต้มซีอิ๊วดำ
Why are you laughing?
<laughs>
Why are you laughing?
เอาแล้วทุกคน แป้งข้าวโพดมาแล้วหนึ่ง แป้งข้าวโพดมาแล้วหนึ่ง ลงไปในซุปแล้วหนึ่ง ไม่ต้องมีช้อน มือนี่แหละมันล้วนล้วน เพิ่มความอีท เพิ่มความน่าอีทโดยการใช้มือ เพิ่มความน่าอีทเข้าไปอีก โอเค โดยการเพิ่มแป้งข้าวโพด อีกสองช้อนชา มันไม่ข้นใจพอ โอเค เพิ่มความน่า eat
One is
โอเค ต้มเส้นแล้วหนึ่ง
More sugar.
นางบอกเค็มมาก ก็จะไม่เค็มยังไงอะใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึง <laughs> ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ทุกคน เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ Tell me again.
It tastes good. It's just really salty. So,
A little salty.
like a lot salty. It's like <laughs> very salty.
<laughs> ทุกคนนางบอกว่า อืม อร่อยนะ เค็มไปนิดนึง ถามว่าเค็มนิดเดียวจริงเหรอ เค็มไปมากๆ โรงงานลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเข้าแล้วหนึ่งโอ้เอออ่า อ่า ทดสอบ ทดสอบกันหนึ่ง ทดสอบเส้น อ่ะ
Chili's cooked.
อืม เชฟได้เส้นก๋วยเตี๋ยวมาแล้วหนึ่ง เชฟจะทำยังไงกับเส้นนี้ต่อไปนะครับ ติดตามชม ทุกคนซีถ่ายไม่ทันเชฟ Babe, can you open this one for me, please? ทุกคน
No.
ทุกคนซีถ่ายไม่ทันน่ะ นางใส่ซอสนี่ลงไปแล้ว นี่ ซอส เกาหลี ราดหน้าเกาหลีเวอร์ เอาซิ ถ่ายไม่ทัน เส้นก็คือขาดเวอร์ นี่ก๋วยเตี๋ยวหรือโจ๊ก ก๋วยเตี๋ยวหรือโจ๊กก่อนทุกคนเส้นขาดเวอร์ เละเวอร์ทุกคน ตักเส้นมาแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยหมู แล้วก็ราดซอสฉ่ำๆน่า eat เวอร์ โอเค ราดหน้าซอสเกาหลี โอเค
For you.
แต่แบบ no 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 no
What? Oh.
yeah อืม ราดหน้าซอสเกาหลีนะครับ ราดหน้าฉบับคอลลิน นี่ <laughs> ให้ดูให้ดู น่า eat เวอร์ เอาล่ะทุกคนซีได้มาแล้วสำหรับเชฟคอลลินราดหน้านะครับ ซีกำลังจะชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะเหมือนราดหน้า ฉบับแท้จริงหรือเปล่า จะเป็นราดหน้าฉบับไหน นี่ อืม เส้นนึกว่าโจ๊ก อือหือ ไม่ใช่ราดหน้า มันไม่ใช่ราดหน้า ต้มซีอิ๊วอะต้มซีอิ๊วดำ แล้วก็มีกลิ่นอายความเป็นเกาหลี เพราะนางใส่ นางใส่แบบเหมือนแบบซอสเกาหลีลงไปด้วยอะแต่ไม่แย่นะ อร่อย It tastes good, babe.
Really?
Yeah, it tastes good.
Actually?
Yeah.
Oh my God. <laughs> I'm so excited. <laughs>
Mm. It's okay.
All right, I'll take okay for no recipe. Way to go, Chef Colin.
Yeah, Chef Colin.
<laughs>
นางกำลังจะชิมฝีมือตัวเอง อืม หมูก็คือ ชิ้นละกิโล How does it taste? Not bad, right?
It's good. It's very salty.
อืม <laughs> เค็มมาก
Pork is a little overcooked for sure.
อือหือ
Um, the new
หมูสุกไป
I was supposed to make the noodles crispy, and obviously that didn't happen.
<laughs> It's not bad, right?
But it's edible. Like,
Yeah, it's eatable.
it tastes good, and
อืม
I'm gonna eat it. <laughs>
โอเค ทุกคน เค็มมาก <laughs> เค็มมาก กินน้ำไม่ไหว กินน้ำไปแล้วลิตรหนึ่ง How does it taste?
It's tasty. It's just really salty. It is so salty. I need like a gallon of water.
<laughs> เค็มมาก คนครับ ก็จบไปอีกแล้วหนึ่งหนึ่งคลิปสำหรับวันนี้การทำราดหน้าของคอลลินครั้งแรกนะครับ How do you feel, babe? Cook Thai food.
I'm proud of myself. I'm proud of myself. If I can do that without a recipe, I'm sure I can do a lot better with a recipe.
But it's not bad for first time.
Yeah, it's okay.
อืม อ้าวทุกคนลืม ลืมบอกไปว่า คลิปนี้สนับสนุนโดยกระเพาะปลาคุณรวยคำหยอดคำใหญ่ <laughs> คำใหญ่ไม่ใช่คำหย่อยคำใหญ่ น้ำซุปน้ำซุปไก่ ไม่ใส่ผงชูรส อร่อยมาก คำแรกติดใจคำต่อไปติดคอนะครับ ร้านเพื่อนซีเอง แล้วก็ห้างทองวังทองสร้อยนะครับ ออมเพชรออมทอง แมรี่เจมต่างๆ เข้าไปดูได้ที่เพจ มีดาว ติ๊กต็อก เต้นทุกวัน แจ้งราคาทองทุกวันนะครับ แล้วก็ร้าน แล้วก็เพจ Studio สามสิบสาม นะครับ เป็นเพจร้านของขายของตกแต่งบ้านของซีเอง เข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ มีแอดมินไลฟ์ทุกวัน ตอบแชทเร็วมาก ช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับ ไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ